อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ใครที่ไม่อยากจำเจกับเมนูผัดพริกแกงเดิมๆครับผมมีอีกหนึ่งผัดพริกแกงมานำเสนอครับกับเมนูพริกแกงหมูหวานหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับเรามาหั่นชิ้นหมูสามชั้นกันครับ หั่นขนาดตามชอบเลยครับ แบ่งเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ ตอนนี้เราตั้งกระทะให้ร้อนครับหลังจากนี้เราจะนำหมูของเราใส่ลงไปครับ รวนให้น้ำมันของหมูออกมาครับ ตอนนี้หมูของผมเริ่มเหลืองแล้วครับเดี๋ยวเรามาตักน้ำมันส่วนเกินออกครับ ใส่พริกแกงของเราลงไปครับ ความเผ็ดตามชอบเลยครับ เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตร 1 ตราแม่ครัวฉลากทองครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำเปล่าครับ เดี๋ยวเราเคี่ยวให้พริกแกงเข้าเนื้อหมูครับแล้วก็ให้ตัวน้ำซอสงวดลงครับ ตอนนี้ซอสของผมเริ่มงวดแล้วครับเดี๋ยวเรามาเตรียมจัดจานกันเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับหมูหวานพริกแกงของเรา ใบมะกรูดซอยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูครับกับพริกแกงหมูหวานลองทำกันดูนะครับง่ายๆเลยครับพร้อมเสิร์ฟครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว